เกลเกล
ตีเขา
เกล
ยี่ ลั่น
เกลไม่ทักทายกันเลยนะ
สวัสดีค่ะยังไง
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยลุกไม่ขึ้น
สวัสดีค่ะ
พี่สายฟ้าอย่าเข้าไปเล่นไอ้นั่นนะมันร้อน
เป๊ะเป๊ะกุ้มหน่อยไปเร็ว
เอ้ย
ลุกไม่
ใครอ่ะ
เป๊ะเป๊ะกุ้มหน่อยเร็ว
เกิน เกิน
เกลไปดูม้าเปล่า
น่ารักแหม
ลุกไม่ขึ้น
เกลไปดูม้าป่ะบอกให้มอสพาไปดูม้า
ไปดูม้าเหรอ ให้ใครพา
ให้ยูพาไป
อ่ะให้ยูพาไปเหรอ
ไปให้พี่ให้พี่พายุพาไปเนาะหรือให้ใครพาไป
ไปไปไหนเกลไปไหน ฮะ
ฮะ
สาย
พี่สายพี่สายเหรอ
สาย
ดูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สายอย่ามาเลย
มาแล้วมาแล้วพี่ฟ้า
มามามา
หมาไหนหมาอยู่ไหน
สาย
หมาอยู่ไหน
สายสายสาย
เออพี่สาย อืม
มามา
อืม
มามา
โอเคหมาหมาอยู่ไหนล่ะ เกลพาไปสิ
มาเบบี
เอ้ยพี่บี
บีอยู่นี่
ให้พี่ปีพาไปไหม ให้พี่ปีพาไปไหมอ่าโอเค
มา
ให้พี่ปีพาไป
โอเคจบ
พี่พาไปด้วย ให้พี่พาไปด้วยเนาะ ให้พี่พาไปด้วย โอเคไป
โอเคอืม
เช้าก็ไม่เจอ
โอ้โห พี่ ไหวเหรอ พี่ยูอุ้มไหวปะพี่ยูอุ้มไหวเปล่าคะ
อยู่ไหนอะคะ นี่นี่อยู่นี่ลูกอมอยู่นี่ เกลลูกอมอยู่นี่เกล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 จ๋านี่แม่ แม่ถ่ายรูปเต้นเรา
อุ๊ยระวังตกระวังตก
เรียกได้แล้วไงจำได้ไหมคะ นี่อะไรทำไมมันไม่มีจุดสีดำเลย
อืม